มาค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถอ่ารถแต่งนะคะ วันนี้แอดมินจะพามารีวิวรถคันนี้นะคะ เป็นเจ้าตัว Isuzu All New Cab โฟร์ นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สีบรอนซ์เทาสวยงามมากๆ จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าโฉมรถปี สองพันยี่สิบสอง ก็กระจังหน้าของเขาเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Isuzu อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ บวกกับ Daylight ส่วนไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านล่าง ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอก มาดูด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อแม็กก็เป็นแม็กเวลห้าก้านนะคะยางถ้าสึกหรอหรือปีต่ำเกินไปทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัวหนังสือแคปโฟเป็นสีโครเมียมนะคะ นี่บอกรถรุ่นยี่ห้อ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้เลย ที่จะเปิดปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้ รถคันนี้ไม่มีที่ครอบกันรอยนะคะ ในส่วนของกันสาดเช่นเดียวกันไม่มีมาให้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากไปติดเพิ่มก็สามารถแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังตัวรถนะคะ ด้านหลังตัวรถก็เดิมๆเลย มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ กันชนท้ายไม่มีมาให้นะคะ หลอดไฟ ไฟถอยนะคะ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ รถของเรานะคะก็ ถูกตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัทชั้นนำนะคะ ก็จะเป็นของบริษัททิเชอร์นะคะ ก็คือตรวจสภาพรถทั้งตรวจภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถรวมไปถึงห้องเครื่องนะคะ ตรวจทั้งคันเลย ภายในตัวรถนะคะ จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลย มาพร้อมกับเบาะหุ้มผ้าสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะ นี่เบาะใหญ่มากๆเลย ลูกค้านั่งได้สะดวกสบายนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ที่ปรับเบาะก็เป็นแบบธรรมดานะคะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติ คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ได้เลยนะคะ ลูกค้านี่มีแอป จี พี เอส นำทางนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ เกียร์รถของเขานะคะจะเป็นเกียร์กระปุก หก สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านบนซ้ายสุด พร้อมกับเบรกมือแบบดึงนะคะ พวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นสีดำสามก้านแบบนี้เลย ด้านข้างก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปุ่มรับสายวางสายคนโทรเข้านะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะคะ นี่แบบนี้เลย ในส่วนของการแสดงผลบนหน้าปัดนะคะ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หมดนะคะ รถปิดประตูไม่สนิทน้ำมันใกล้หมดนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนบนหน้าปัดเลยนะคะ ลูกค้า แผงประตูด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับนะคะ จะมีปุ่มต่างๆนะคะ นี่ก็จะมีปุ่ม รถกระจกทั้งสี่บาน ปุ่มล็อกรถ แล้วก็ปุ่มล็อกกระจก รวมไปถึงปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองด้านเลยลูกค้าแบบนี้เลย ด้านล่างก็จะมีลำโพง แล้วก็ ช่อง วางแก้ววางขวดน้ำมาให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่สะดวกสบายนะคะ เบาะโดยสารด้านหลังเป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำนะคะ เช่นเดียวกับด้านหน้าเลย ก็จะสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ ลูกค้ากรณีที่ลูกค้า มีสัมภาระเยอะนะคะ สามารถพับเบาะตัวนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นพื้นที่ใช้สอยหรือว่าเป็น สามารถวางสิ่งของได้นะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำมาให้ เข็มขัดก็มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งเลยนะคะ ลูกค้าสะดวกสบาย เพดานด้านบนก็เป็นสีเบจนะคะ แล้วก็จะมีราวจับมาให้ด้วยแบบนี้เลย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถสี่ประตูจะส่งลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นเจ้าตัวคันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ ทางร้านเราก็มีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายหลายคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์รถกระบะสี่ประตู รถแคปนะคะ รถครอบครัวนะคะ รวมไปถึงรถคอกนะคะ เอาไว้ใช้งานก็มีให้ลูกค้าเลือก หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ